สวัสดีครับ หนุ่มโบ้ jo2 Official ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นหนุ่มโบ้ด้วยนะครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อฉากใหม่สาวน้อยเพชรบ้านแพง งามหลาย งามล้ำ วงเกินนี่สู้ได้บ่น้อฉากงามปานนี้ ทีมงาน JO1 JO2 ผู้คนกำลังไหลมาครับกำลังหลั่งไหลมา ฝนฟ้าเป็นใจครับพี่น้องฝนหยุดตกแล้วครับ สนามบ่แฉะเด้อครับพี่น้องนั่งได้ตามสบายเลย สวรรค์แต่ฉากนี่แหละพี่น้องเอ้ยงามขังงามเนี่ย ฉากไหม จะมางามคักเนาะฉากนี่เนาะ เบิ่งเด้อผมจะเอามาให้เบิ่งใกล้ๆ โธ่ งามคักงามเนี่ยแต่ฉากไหม กำลังเตรียมการครับกำลังจะ check sound ครับผม กำลังจะ check sound ลำโพงฝั่งซ้ายยังว่างครับ น้องอุ๋งอิ๋งยังบ่ทันเห็นอยู่พี่น้องเอ้ยอยู่ทางไหนบ่น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ กิจกรรมให้มีให้เล่นเด้อพี่ มีกิจกรรมให้เล่นด้วย มีมะพร้าวอร่อยดีแล้วก็M150 ถือว่าล้ำสมัยขึ้นมาครับพี่น้องรอบนี้ งามครับ พอหยุดกับผู้จัดการมาเหนียวคุยหยังกันน้อย สะออนฉากบ่พี่น้องเอ้ยสาวหน่อย เบิ่งคนครับ อันนี้หัวจะเปิดประตูให้เขามาไหมครับนี่ แต่ยังบ่ทันไหลบ่เนี่ย ทีมงาน JO2 JO1 อันนี้เป็นมือเมียครับ หัวจันฮอตยูบอย
ครับถ้าแม่ไม่ปั๊มแขนแม่เดินผ่านตรงนี้อีกไม่ได้นี่ ได้บัตรแล้วไปปั๊มแขนนะครับ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเพจหนุ่มโบ้นำเด้อครับ ตามมาเบิ่งเวทีงามๆ ตอนนี้กำลังจัดเตรียมงานอยู่ครับ อาจารย์นักดนตรีกำลังต่อไฟต่อหยังกันอยู่ อีกบ่ทันโดนก็ได้เช็คซาวด์แล้วครับพี่น้อง ผู้จัดการมาเดียวถือบักกะโหลไปใส่น้อนี่เนาะ อลังการบานเพอเวอร์ กับฉากล้ำสมัย วันหน้าเบิ่งสิซูมให้เบิ่งเพชรให้พี่น้องเบิ่งเด้อ พี่น้องสิบ่ทันได้เห็นเพชรเนาะมันอยู่ไกลเนาะ เห็นเพชรบ่พี่น้องผมหมุนติ้วๆอยู่พุ่นน่ะ ว้า อุ้ยมีฮอดเพชร สาวน้อยฝังเพชรคักๆตัวนี้
เข้าไปอีพีทกล้าหยิบให้ฉันเลยค่ะ จะไม่ต้องหวัดดีแล้วมันหวัดดีฉันด้วยแล้วมันก็บอกว่า เนี่ยบอกว่าบอสยังไม่สั่งเลยพี่ พีทก็ไม่กล้าให้ปกติถ้าพีทให้ไปเดี๋ยวเขามาด่าพีทอ่ะใช่ปะล่ะ แล้วบอกว่าแล้วจะให้พี่แล้วจะให้พวกพี่ทำยังไงเพราะว่าพี่เพิ่งคุยกับบอสโจเรียบร้อยแล้วคุยตอนเช้า แล้วอีพีท พี่ดอกฟังกูก่อนเดี๋ยวมึงฟังกูก่อน แล้วอีพีทมันก็เลยบอกว่า
พอยงหยุดมาแต่ไสบุพี่น้อง ย่างไปย่างมาอยู่นี่แหละ
เอามาหมดแล้วไม่ต้องถามแล้วค่ะ เอาให้บัตรเด็กมาพี่เพิ่ง ก็ต้อง เอาไปให้เขาอย่างคนละครึ่ง มา16 คนก็คนละเท่าไหร่5 บาท ใช่ป่ะ 5 บาท
บ้านฮักกำลัง จับจองพื้นที่ หลั่งไหลมาครับ มาแต่ไสอีกบัดนี้ แนวใดน้อนี่เนาะ
โอ้โห โอ้โห สุดยอดจริงๆ ขอบคุณนะ จากพี่น้องขอบคุณ